<laughs> なんだか安心した。ねえ、なでなでして。理想の引きこもり生活。
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Riso Hiki นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นเกมจำลองใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับลูกสาวของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยผมได้รับการแปลไทยจากคุณ Destiny นั่นเองนะครับผมผลงานของคุณ Destiny นี่ครับผมหากใครสนใจผลงานการแปลหรือว่าเกมภาษาไทยแบบนี้นะครับผมที่แปลมือนี่ครับผมแบบตัวบรรจงเต็มบรรทัดแบบภาษาไทยเป๊ะๆเลยนั่นเองนะครับผมก็สามารถติดตามหน้าของ Discord คุณ Destiny ได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่ครับผมซึ่งเกมนี้เป็นเกมแปลมือที่เขาแปลด้วยของตัวเองเลยได้เองนะครับผมยังไงก็สามารถไปติดตามหน้าของผลงานแปลอื่นของเขาได้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับผมตัวเกมนี้จะคล้ายกับเกมแนวน้องสาวสามสิบวันที่เป็น สาม ดี ที่เราอยู่ในบ้านกับน้องสาวประมาณนั้นนั่นเองนะครับแต่ว่าด้านของผู้พัฒนาเกมเนี่ยคนละคนกันนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้นะครับก็เป็นโมเดล สาม ดี นั่นเองนะครับผมซึ่งในบ้านหลังนี้เราจะอยู่กับลูกสาวของเรานั่นเองนะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่นี่กับเธอนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยผมเล่นได้แค่บน พี ซี เท่านั้นเองนะครับผมไม่สามารถที่จะเล่นบน Android ได้เนาะนั่นเองนะครับผมเหมือนตัวเกมจะได้แบบว่าค่อนข้างที่จะใหญ่ด้วยแหละนะครับผมขนาดไฟล์ของตัวเกมอยู่ที่ประมาณเอ่อห้าร้อยสี่สิบ เมกนั่นเองนะครับผมซึ่งเกมนี้เล่นได้แค่บน พี ซี เท่านั้นนั่นเองนะครับผมและใครสนใจก็โหลดที่ Twitter หรือไปที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกม พี ซี หกสิบสาม นะครับผมเรื่องราวของตัวเกมนี้ครับผมและระบบภายในเกมเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยได้เองนะครับผมคำเตือนคลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเนื้อหาในเกมเป็นเกม สิบแปด บวกทุกอย่างในเกมนี้เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นหรือจินตนาการสมมติทั้งหมดไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆจากโลกในชีวิตจริงขอให้ทุกท่านที่รับชมโปรดแยกแยะโลกในเกมและชีวิตจริงให้ออกนะครับโปรดเล่นแค่ในเกมอย่านำพฤติกรรมใดๆก็ตามในเกมไปปฏิบัติตามกันนะครับเล่นเพื่อความสนุกและความเพลิดเพลินเท่านั้นใครที่คิดว่ารับเนื้อหาต่อไปนี้ไม่ไหวปิดคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมเรื่องราวของตัวเกมนี้ครับผมเราจะรับบทเป็นพ่อคนหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งเราเนี่ยน่าจะหย่าร้างกับภรรยามา นานแล้วมั้งไม่แน่ใจว่าหย่าร้างหรือว่าเราแค่แยกกันอยู่นั่นเองนะครับผมแต่ก็คือเราไม่ได้อยู่กับภรรยาของเราแล้วนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็มีลูกสาวอยู่คนหนึ่งด้วยนั่นเองนะครับผมเป็นลูกสาวของภรรยานั่นเองนะครับผมวันหนึ่งเนี่ยผมเหมือนว่าภรรยาของเราเนี่ยจะไปทำงานที่ต่างประเทศหรือไม่ก็ไปเที่ยวระยะไกลเนี่ยครับผมทำให้ด้านของลูกสาวของนางเนี่ยต้องอยู่ที่บ้านเพียงคนเดียวนั่นเองนะครับผมซึ่งลูกสาวของนางก็ชื่อว่าไหมนั่นเองนะครับผมไหมนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมเราเลือกที่จะไปบ้านของเธอเพื่อมาดูแลเธอในการที่จะดูแลแทนภรรยานั่นเองนะครับผม
あ、え、パパ、あ、いや、お父さん。えっと、どうしたの、突然。ん、何を？
ซึ่งไหมเองรู้สึกตกใจเหมือนกันนั่นเองนะว่าเอ้ยพ่อมาทำอะไรที่นี่เนี่ยมาที่นี่ได้ยังไงกันมาทำอะไรอย่างนั้นหรออะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็บอกว่าเออแม่ของเธอเนี่ยให้ฉันมาที่นี่นะให้มาดูแลเธอระหว่างที่แม่ของเธอไม่อยู่นะเขาไม่อยากให้เธออยู่ที่นี่คนเดียวนะแม่เธอไม่ได้บอกอย่างนั้นหรอสงสัยแม่เธอคงลืมบอกละมั้งเนี่ยซึ่งเธอก็บอกว่าหนูโตพอแล้วนะหนูสามารถดูแลตัวเองได้นะพ่อไม่ต้องเป็นห่วงหรอกอะไรอย่างงี้นั่นเองครับแต่เราบอกไม่ได้หรอกนะผู้หญิงอยู่ตัวคนเดียวแบบเนี้ยมันอันตรายพ่ออยู่เป็นเพื่อนด้วยแล้วกันนะอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมก็จะมี choice เลือกด้วยนะว่าแบบว่า choice แรกเนี่ยผมก็คือยังไงเราก็เป็นพ่อสายเลือดเดียวกันยังไงก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วนะการที่สองก็คือถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่พ่อสายเลือดเดียวกันก็ตามแต่ฉันก็ยังเป็นห่วงเธออยู่ดีแล้วนะให้ฉันอยู่ที่นี่เธอนั่นเองนะครับผมก็จะมีสอง choice ให้เลือกนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมมันก็ผมคิดว่า choice ไม่ได้มีผลอะไรหรอกนั่นเองนะครับผมว่าไงเลือกยังไงก็คือเราก็ได้อยู่ที่นี่กับนางอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมแต่ว่ามันเป็นอยู่ที่ว่าเราจะอยากจะผิดศีลธรรมหรือไม่ผิดนั่นเองนะครับผมถ้าอยากผิดศีลธรรมก็เลือกอันล่างแต่ถ้าแบบอยากไปสุดโต่งเลยก็เลือกข้างบนได้เลยนั่นเองนะครับแต่ซึ่งส่วนสุดท้ายแล้วเลือกอันไหนไปเราก็สามารถที่จะมีอะไรกับนางได้อยู่ดีนั่นเองนะครับผมแต่จากนั้นเราก็จะเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับเธอแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ได้ลองเล่นมาระยะหนึ่งแล้วนะครับผมเล่นมาหลายวันมากเหมือนกันประมาณ เจ็ดแปด วันแล้วสำหรับตัวเกมนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเวลาของเวลาของตัวเกมเนี่ยถ้าเราไม่นอนเนี่ยผมเวลาก็จะเดินไปเรื่อยๆทีละชั่วโมงทีละชั่วโมงทีละหนึ่งนาทีอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมซึ่งวิธีเดียวสามารถที่จะข้ามเวลาหรือข้ามวันไปได้คือการนอนนั่นเองนะครับผมซึ่งหลักของตัวเกมนี้นะครับผมก็คือต้องทำการเพิ่มค่าหัวใจของหรือความสัมพันธ์ของนางเนี่ยให้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมให้ลูกสาวของเราเนี่ยชอบเรามากขึ้นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อของให้นางหรือไม่ก็ทำกับข้าวให้นางกินนั่นเองนะครับผมหรือไม่ก็เก็บขยะข้างนอกเพื่อเป็นการหาตังค์นั่นเองนะครับซึ่งการหาตังค์ก็จะมีอยู่มาสองอย่างนั่นเองนะครับผมอย่างแรกคือการเก็บขยะข้างนอกนั่นเองนะครับผมก็จะมีขยะเนี่ยกลเกลื่อนอยู่ตามนอกเมืองนั่นเองนะครับเราสามารถที่จะไปเก็บได้นั่นเองนะครับซึ่งขยะจะ reset ทุกครั้งที่เรานอนหลับนั่นเองนะครับผมอย่างที่สองก็คือเป็นการถ่ายรูปอย่างว่านั่นเองนะครับผมก็คือมันจะเอ่อแบบว่าติดกล้องตามมุมต่างๆอะไรเงี้ยพอนางเข้าไปในห้องน้ำอะไรเราก็สามารถที่จะแชะแล้วก็เอ่อออกมาเป็นเงินได้นั่นเองนะครับผมแค่หนึ่งแชะก็ได้ตังค์แล้วนั่นเองนะครับซึ่งที่เราได้เงินเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปซื้อเสื้อผ้าให้นางได้หรือไม่ก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆในการที่จะพิชิตใจนางได้มากขึ้นนั่นเองเนี่ยผมสามารถดูที่หน้าของร้านค้าได้เลยนั่นเองนะครับส่วนวิธีการเข้าร้านค้าต่างๆก็คือกดคลิกขวานั่นเองนะครับผมก็สามารถที่จะกดเอ่อ interact ต่างๆได้แล้วนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการซื้อของใช้กล้องนะครับผมหรือว่าจะทำการ save เกมก็ได้อะไรก็ได้นั่นเองจากการคลิกขวานั่นเองนะครับผมเพื่อให้ให้เมาส์ขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งเรายิ่งค่าความสัมพันธ์กับนางเนี่ยเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยก็จะปลดล็อกได้ของความสัมพันธ์ที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการจูบหรือการขอมีอะไรด้วยเนี่ยก็จะปลดล็อกขึ้นมาเรื่อยๆตามค่าหัวใจที่เราทำกับนางนั่นเองนะครับผมตอนแรกมาถึงเนี่ยอาจจะทำอะไรไม่ได้เลยเนาะแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมการพัฒนาความสัมพันธ์ก็อยู่ที่ว่าเราจะคุยอะไรกับนางแล้วก็สืบหาข้อมูลได้ว่านางชอบกินอะไรหรือว่าชอบอาหารแบบไหนอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ซื้อให้นางนั่นเองนะฮะ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นหน้าของแบบว่าการเอ่อซื้อนมถั่วเหลืองให้นางหรือไม่ก็ซื้อมังงะให้นางอ่านอะไรอย่างนี้นั่นเองครับผมหรือไม่ก็ทำอาหารให้นางถ้าทำอาหารได้ถูกต้องหรือว่าไม่ fail เลยเนี่ยก็จะได้ค่าประมาณสองร้อยบวกเลยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้า fail ปุ๊บเนี่ยหัวใจของนางจะลดลงสิบเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งวิธีการทำอาหารเนี่ยก็คือต้องทำการกดจังหวะ space bar หรือว่าคลิกซ้ายเนี่ยให้มันตรงกับเอ่อรูปดาวที่มันขึ้นนั่นเองนะครับผมสังเกตรูปดาวตรงหน้าจอเอามือถือของเรานั่นเองเนี่ยถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยต้องกดสีเขียวให้โดนเป๊ะๆแต่ถ้ากดไม่โดนเนี่ยก็คือ fail นั่นเองนะครับผมบางทีมันก็จะขึ้นหลอกด้วยแบบขึ้นเขียวแป๊บเดียวแล้วก็ขึ้นสีอื่นมาอย่างเงี้ยนะครับผมอยู่ที่ไหวพริบจริงๆในอันนี้นะครับผมถ้ากดโดนเนี่ยหัวใจขึ้นสองร้อยบวกแน่นอนนั่นเองนะครับผมก็คือถ้าทำอาหารเสร็จมักสักประมาณ ห้าหก ครั้งเนี่ยก็คือหัวใจเต็ม หนึ่งพัน แน่นอนนั่นเองนะครับผมแต่ประเด็นคือมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะสิฮะ โอเคป่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันเนาะว่าในเกมมีอะไรบ้างแล้วกันนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องของเราเนี่ยผมสามารถเปิดได้นั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นห้องของเราเนาะจะมีด้านของชั้นเก็บของตรงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรตรงนี้นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็เป็นเตียงนอนของเราสามารถกด F ในการนอนข้ามคืนไปได้นั่นเองนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองนอนดูแล้วกันนะเป็นการข้ามวันนะครับ ปื้มโอเคเช้าแล้วข้ามวันมาแล้วเนี่ยผมก็เป็นวันใหม่แล้วสำหรับวันนี้นั่นเองเนี่ยส่วนวิธีการเซฟเกมให้ทุกคนกดคลิกขวานั่นเองนะครับผมจะมีขึ้นคำสั่งต่างมากมายภายในเกมนั่นเองนะครับผมไปที่ค่าของการตั้งค่าแล้วก็บันทึกแล้วก็เซฟได้เลยนั่นเองนะครับผม ประมาณนั้นนะครับแล้วกลับสู่เกมนั่นเองนะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็นค่าของกล้องถ่ายรูปเนี่ยผมสามารถใช้ได้นั่นเองนะครับผมกดเอ็กซเรย์เพื่อเป็นการแบบว่าเอ่อมองทะลุทุกอย่างได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นส่วนใครไม่รู้วิธีตั้งแบบว่าเอ่อวิธีการเล่นรายแบบรายละเอียดก็คือสามารถกดคลิก ด้านของเอ่อวิธีการใช้ได้นะครับ โอเคตรงมาอันนี้คือการถ่ายรูปเมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับผมอันนี้คือคำว่ารอคือสามารถกด skip เวลาไปได้นั่นเองนะครับผมแบบใครไม่อยากจะรอเวลาเนาะ skip ไปกลางคืนก็ได้หรือว่าจะช่วงเวลาไหนก็ได้ส่วนใหญ่ตอนคืนนี่คือเป็นช่วงที่เราสามารถที่จะ
トイレ行きたいから、
อ่า
ちょっと
เดินเดินไปเลยน้องเดินไปเลยเดินไปเลย
どいてもらえる？
ก็คือสามารถที่จะไปตอนคืนได้เนี่ยผมตอนฉากตั้งหลับเนี่ยมันสามารถที่จะทำได้ตอนคืนนั่นเองนะครับอ่าส่วนนี้ก็เป็นหน้าของช่องเก็บของนั่นเองนะครับผมเราสามารถที่จะเอาของพวกนี้ออกมาได้นั่นเองนะครับผมแนะนำออกมาแล้วก็เอาไปยื่นให้นางได้นั่นเองนะฮะ เอานางเข้าน้ำอยู่โอเคอยากให้ไปได้ก็คือกดคลิกซ้ายให้นางแล้วก็ให้ได้นั่นเองนะครับผมส่วนต่อมาอันนี้เป็นเมนูนะครับผมก็จะมีด้านของเอ่ออันแรกก็คือเป็นค่าสถานะของนางอย่างอันแรกอันนี้เนี่ยผมเป็นด้านของความชอบเนาะอันนี้คือยิ่งค่าความชอบเยอะเนี่ยนางก็จะแบบว่าเออทำอะไรกับนางได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนข้างล่างเป็นค่าแบบว่าความต้องการของนางนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมาอันนี้เป็นด้านของค่าความอิ่มสุขภาพแล้วก็การตั้งครรภ์นั่นเองนะครับผมตัวเกมนี้สามารถท้องได้ด้วยเนาะนั่นเองนะครับผมส่วนค่าความอิ่มเนี่ยต้องทำให้มันได้สักประมาณหนึ่งร้อยหรือมากกว่าห้าสิบนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นพยายามที่จะทำข้าวให้นางบ่อยแล้วกันเนาะนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมาเป็นเรื่องของการซื้อของต่างๆเนี่ยผมก็ซื้อเครื่องดื่มอะไรต่างๆได้หรือว่าซื้อไอเทมต่างๆได้นี่ครับผมไอเทมพวกนี้ก็คือเป็นการปลดล็อกด้านของเอ่อการอัปเกรดต่างๆนั่นเองนะครับซึ่งอันแรกอันนี้เป็นการออมทุนที่ผมไม่แน่ใจมันใช้ยังไงนะใช้แบบซื้อหนึ่งอัน แล้วก็รอจนกว่ามูลค่าเงินมันจะเพิ่มขึ้นถึงค่อยขายอะไรอย่างงี้มั้ง ซึ่งมันใช้ระยะแบบนานมาก ส่วนนี้เป็นห้องของห้องน้ำนะครับผม อันนี้ผมซื้อห้องน้ำมาแล้ว สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแบบว่าโถปกติหรือว่าแบบที่นั่งนั่นเองนะครับผม โอเค ส่วนวิธีการที่ผมจะแนะนำที่สุดก็คือทุกคนอัพตรงนี้นี่ครับผมเห็นปะ การถ่ายภาพในการต่อรองรองต่อรองราคาของภาพนั่นเองครับผมอัพไปได้เยอะๆเลยนั่นเองครับผม อันนี้ยิ่งเราอัพมากๆเนี่ย ค่าของการถ่ายรูปของเราเนี่ยจะเพิ่มมีมูลค่ามากขึ้นนั่นเองครับผม จากตอนแรกเนี่ยมันถ่ายได้แค่ประมาณเอ่อห้าบาทสิบบาทนะครับผมแบบไม่กี่บาทนะผมกดถ่ายแชะ ปึ๊บ
おはよ
เห็นปะได้หกร้อยนี่ครับผม
う。
อ่า อันนี้คือใส่เสื้อผ้าอยู่ถ้าไปใส่หรืออะไรเลยหรือว่าแบบฉากแบบฉากแบบว่าสวิตสวิตมากๆอ่ะมันจะได้ราคาสูงนั่นเองนะครับผม อ่านี่เราก็อัพไปเยอะเลยนะครับปุ๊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 บอ่าโอเคอัพไปเยอะปุ๊บเนี่ยลองถ่ายรอบนึงแล้วกันเนาะเมื่อไหร่แป๊บนึงลืมกล้องอ่ะกดถ่ายแชะเห็นมูลค่าเพิ่มขึ้นกลายเป็นเก้าร้อยแล้วจากตอนแรกเป็นหกร้อย เจ็ดร้อยเนี่ยตอนนี้ก็คือเด้งมาพันหนึ่งแล้วเห็นปะเนี่ยผมประมาณนั้นคือแนะนำให้อัพตรงเนี้ยเยอะๆนั่นเองนะครับผมมันจะได้แบบว่าเอ่อทำให้เราได้เงินมากขึ้นตอนถ่ายรูปนั่นเองนะครับผมและถ่ายรูปมันถ่ายได้เรื่อยๆด้วยนะกดถ่ายเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมจะทำให้เราได้เงินเยอะๆเลยอันนี้ผมถ่ายจนแบบได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น แล้วนั่นเองนะครับผมที่เหลือข้างล่างก็เป็นการแบบว่าเอ่อปลดล็อกกล้องวงจรปิดต่างๆเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมเป็นกล้องซ่อนนี่เองเนี่ยเราสามารถที่จะดูกล้องต่างๆได้นี่เองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำตรงนี้เนี่ยครับผมหรือว่าจะเป็นมุมห้องต่างๆเนี่ยครับผม
え、何？
อย่างเช่นตรงนี้เป็นห้องนอนของนางนะครับผมนางก็จะดูดูโทรศัพท์อยู่นั่นเองนี่ครับผมอันนี้ก็สามารถกดแชะถ่ายได้นี่เห็นไหมก็ได้เงินมาด้วยมา สองพัน เลยนี่ครับผมประมาณนั้นตอนแรกๆคือจะได้น้อยหน่อยแนะนำให้อัพไปเรื่อยๆก็จะเพิ่มขึ้นมากเลยนี่เองนี่ครับผมเราสามารถที่จะกดกับนางได้เพื่อเป็นการพูดคุยได้นั่นเองนี่ครับผมไม่ว่าจะเป็นอันแรกคือเป็นการเอ่อขอนอนด้วยกันเหรอ
おー。
ห้องนั่งเล่นเนี่ยผมอ่ะสองกดแรกเนาะ โอเคเราก็สามารถที่จะดูหนังกับนางได้นั่นเองนี่ครับผม เอ กดดูควบคุมทีวี เอ้ย เอ้ยมาซบไหล่แล้วนะครับผมอันนี้คือค่าความสัมพันธ์มันเพิ่มขึ้นมันก็เลยสามารถซบไหล่ได้อาจจะสามารถปรับมุมมองได้นะครับ
待って、めっちゃかわいい。
นี่น่ารักจังเลยนะ เนี่ยผมตอนแรกถ้าเป็นตอนแรกเลยเนี่ยที่ผมทำอันเนี้ยนางจะกระเถิบออกเลยนี่เองครับผมแบบกระเถิบออกเลยไม่แบบมาใกล้เราเลยนี่เองนะครับผมแต่ตอนเนี้ยความสัมพันธ์มากขึ้นมันก็เลยแบบว่านางก็เลยกระเถิบมาหาเรานั่นเองนะฮะอาจจะคุยเล่นเนี่ยครับผมหรือจะให้ค่าขนมก็ได้หรือว่าจะเสิร์ฟอาหารก็ได้หรือว่าชวนมีรายการหรือว่าจะเปลี่ยนเสื้อผ้านางหรือว่าชวนออกไปข้างนอกก็ได้นะครับผมประมาณนั้น เอ่อลองอ่ะทำอาหารแล้วกันเนี่ยครับผม เอาเป็นข้าวคลุกไข่ดิบเนี่ยผมนางชอบอันนี้ อ่าไป นี่เลยครับที่มันยากอันเนี้ยเนี่ยผมต้องกดอันนี้คือดาวสีน้ำเงินเนี่ยครับผมต้องกดให้ได้สีน้ำเงินพอดีนั่นเองนะครับซึ่งมันจะมาสีน้ำเงินแบบแป๊บนึงเห็นปะแล้วก็เป็นสีสีแดงคือมันกดต้องกดแบบพอดีพอดีเลยนี่ครับ
おー、美味しそう。
ขอเพลงนิดหนึ่งน้ำเงิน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  โอเคได้
すごい。
คือน้ำเงินขึ้นปุ๊บต้องกดปั๊บเลยอ่ะ
お父さん料理
ไม่งั้นไม่ผ่านเลยฮะ
上手だね。
สวยเลยได้แล้ว
いただきます。
อุ๊ย เหมือนจะมีอีเวนต์เกิดขึ้นแล้ว ผมก็รอตั้งนานนะเมื่อไหร่อีเวนต์จะมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
猫っていいなぁ。うちも飼わない？
แมวรักจังเลยเราเลี้ยงได้หรือเปล่าเนี่ยครับผม พูดง่ายจังเลยนะ การเลี้ยงสัตว์น่ะมันเหนื่อยมากเลยนะรู้ไหม
えー、でも、なでなでしてみたいな。
แต่ว่าหนูอยากจะเลี้ยงมันมากเลยนะ งั้นคราวหน้าเราไปเมดคาเฟ่กันไหมล่ะ เออ คาเฟ่แมวนี่ครับผม
え
อ่า
ー、外に出るのは嫌だ。
ไม่อยากออกไปข้างนอกเลยนะครับ อ่า ไหมไม่ชอบออกไปข้างนอกนี่นะ ขอโทษทีนะ
まあ、いいけど。
แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง คือว่า เออ ฉันสงสัยมานานแล้วนะ
ん？
ไหมน่าทำไมถึงไม่อยากออกไปข้างนอกอย่างนั้นหรอ
だってさ、疲れるもん。人と話すのとかさ。
อืม ก็เพราะว่ามันเหนื่อยนี่นา ทั้งการคุยกับคน กับผู้คนอะไรแบบนี้น่ะ อ่า
それに、一人じゃ心細いし。
แถมอยู่คนเดียวก็รู้สึกไม่มั่นใจด้วยสิ
私、友達とか全然いないから。
หนูก็เลยไม่มีเพื่อนสักคนเลยน่ะ แบบนี้นี่เองก็พอเข้าใจความรู้สึกอยู่แล้วนะ แต่มันมีแค่นั้นเองเหรอ
うん、本当にそれだけ。
อ่า มีแค่นั้นจริงๆ
お父さんからしたら、くだらない理由だよね。
อืม ในมุมมองของพ่อมันก็เป็นเหตุผลที่ไร้สาระใช่ไหมนะ ไม่ไม่หรอกไม่ใช่แบบนั้นเลยนะ เหตุผลของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไปนี่นะ ถ้าเป็นเรื่องนั้นอยู่บ้านตลอดเวลาก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
あ、いいの？
ได้หรอคะ แน่นอนสิ มีอะไรหรอ
いや、
เปล่าค่ะ
私、てっきり怒られると思ってて。
หนูคิดว่าหนูจะโดนดุแล้วซะอีก
お父さんって、その、優しいんだね。
คุณพ่อนี่คือว่าใจดีจังเลยนะคะ ไม่ดุหรอกนะคุณพ่ออยู่เคียงข้างหนูเสมอนะ กลับกันแล้วไหมไม่มีที่อยากไปบ้างเหรอ แต่ไปไม่ได้เลยแบบนี้น่ะ
行きたいところ？うーん。
ที่ที่อยากไปเหรอ
ゲーセンとか、普通にお散歩したりとか、
อืม พวกเซน เอ่อ พวก game center อะไรพวกนี้ หรือไม่ก็ออกไปเดินเล่นเฉยๆอะไรแบบนั้นนะครับผมที่น้องอยากไป
そういうの、ちょっとしたいかも。
แบบนั้นก็อยากทำบ้างเหมือนกันนะ งั้นถ้ามีคุณพ่อไปด้วยล่ะ จะไปไหม แบบนั้นก็น่าจะโอเคหรือเปล่า
そんな、いいの？
จริงเหรอ ได้เหรอคะ
それなら、心強いかも。
ถ้าแบบนั้นก็อาจรู้สึกอุ่นใจขึ้นหน่อยแล้วนะ
あ、でも、絶対そばから離れないでね。
แต่ว่าห้ามหนีออกไปไหนเด็ดขาดเลยนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว มีอะไรหรือเปล่า เอ้ย มาซบไหล่แล้ว น่ารัก
<laughs>
เดี๋ยวสิ
なんだか安心した。
รู้สึกโล่งใจจังเลยนะคะ
ね
หืม
え、なでなでして。
ลูบหัวหน่อยได้ไหมคะ เออ ได้สิจ้าลูก โอ้โห น่ารักคาวาอิเน่ กุ๊ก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 
はあ、なんだか懐かしい感じ。
รู้สึกคุ้นเคยจังเลยนะ สมัยก่อนเราก็ทำแบบนี้กันบ่อยๆเนาะ
うん。
ไหมน่ะ ตอนนี้ยังชอบอ้อนเหมือนเดิมเลยสินะ
えへ、そうかな。
เออ ปลดล็อกเดินไปด้วยกันได้แล้วเนี่ยผมศูนย์เกมก็ปลดล็อกแล้วด้วย ว้าว ปลดล็อกหมดเลยครับ อย่างนี้ต้องทำไงทุกคนเซฟเลยนี่ครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหาย <laughs> นี่ครับผม โอเค ก็ถือว่าไปได้ดีนี่ครับผมกับน้องตอนนี้นี่ครับ
何お父さん。
เอ่อ เมื่อกี้ปลดล็อกอะไรบ้างนะ ไปด้วยกันได้ใช่ไหม เมื่อกี้นี่ไง เดินไปด้วยกันกด Y เรียกนะครับผม
来たよ。
มาแล้ว สั่งให้เธอเข้าห้อง แต่ what the hell เดินไปด้วยกันไหม เฮ้ยเดินมาแล้ว เดินมาแล้ว <laughs> ถ้าเดินน่ารักมาก ออกไปข้างนอกไหมลูก มาไหม เฮ้ย ออกด้วย ออกข้างนอกออกตาม ออกนอกรั้วไหม เฮ้ย ออกแล้ว โอ้ my god เดินตามมาด้วย โอ้โห น่ารักมาก ถ้าเดินดูดิ ตุกตก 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 ดีครับผม โอเค
どうかした？
ไปค้าน เอ่อ ศูนย์เกมกันนะ ร้านเกมหรืออยากจะไปนะ งั้นติดตัวกันเถอะ โอเค เดี๋ยวซีร้านเกมเป็นยังไง เป็นโซนใหม่เลยปะ โอ้ เป็นที่คีบตุ๊กตานี่ครับผม คีบของ โอ้ ตัดมาก็อยู่ที่นี่เลย
ねえ。
อ่า วิธีการเล่นนะครับผมให้ทุกคนกด F เนี่ยครับผม แล้วกดตัว G เพื่อเป็นการเลี้ยวซ้ายนั่นเองนะครับผม เราจะกด G ค้างแค่ไหนก็ได้ ให้มันหยุดนั่นเองนะครับผม มันจะหยุดตามที่เรากดปล่อยนั่นเองนะครับผม จะหยุดได้ประมาณสักตรงกลางนั่นเองนะครับผม ให้มันได้ตุ๊กตาเนาะ กด G อึ๊บ ประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นการกด G อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการดันไปข้างหน้านั่นเองนะครับผม มันจะมี G สองรอบก็คือ G ไปทางซ้ายกับ G ขึ้นข้างบนนั่นเองนะครับผม ปึ๊บ อึ๊บ ได้ไหม โอ้สั้นไปนี่ครับผมไม่ได้ โอเค ผมจะลองเล่นไปเรื่อยจนกว่าจะได้แล้วกันนะฮะ เฮ้ย
あ、いけるか。
เออ
ああ、残念。
เอาไม่ใช่ได้เลย โอ้นิดเดียวเอง โอ้ดูน้องดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้นะแป๊บนึงแป๊บนึง <laughs> พ่อจะเอาตุ๊กตาเดี๋ยวลูกอย่ามองหน้าอย่างนั้นสิ เฮ้ย ได้แล้ว เย่ได้มาแล้ว ดีใจไหม แล้วเก็บไง
すごい、
อ๋อนี่กด F ได้แล้ว
取れたね。
เอาไปลูก พ่อให้ คุณพ่อให้นะ อันนี้ ให้หนูยื้อ หันหันมาคุยกันก่อน เจ้ากระต่ายตัวนี้น่ารักจังเลย เอ๊ะแค่นี้เองเหรอ <laughs> หมดแล้ว ที่นี่มีแค่นี้เหรอ หมดแล้ว
おはよう。ただいま。
อะไรมา โอเคสำหรับเกมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผม ใครรู้เรื่องราวภายในเกมจะเป็นยังไงต่อ เรื่องราวของตัวเกมจะมีอะไรบ้างก็ลองเอาไปเล่นดูได้แล้วกันนั่นเองนะครับผมสำหรับเกมก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผม ใครเล่นวิดีโอเกมนี้นะครับผมก็โหลดที่ Twitter หรือไปที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับ เกม พี ซี หกสิบสาม นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ที่ประมาณ ห้าร้อย เมกเนาะ ใครชอบวิดีโอเกมแบบนี้เนี่ยผมอยากให้วิดีโอเกมแบบนี้มาอีกเนี่ยนะครับผมก็ฝากกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับผมวิดีโอต่อไปเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ ฝากลูกไม้คนนี้เอาไว้ด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับผมลูกไหมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย
どこ行くの？
จะไปไหนปิดคลิปแล้ว
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยไม่ตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป